นักศึกษานักข้าวใส่รองเท้าแตะต้องการนักเล่าเรียนมาผู้ปกครองไมคะนักเรร่วมไหมคะคะค่ะข้าหน้าแดงค่ะกครนะคะนักนะคะค่ะุณผูมรอความคิดเหนะหลังจานี้ก็จบนะครับ พี่ชาพี่ชาเดี๋ยวก่อนพูดกันก่อนไม่มีอะไรไม่เอาแล้วไง20ค่ะชาเนี่ยเข้าไป